สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนิดในช่อง NidaVariety อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะนิดก็อยากจะมาชวนทุกคนนะคะ มาดูแลตัวเองกันนะคะนิดจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับสูตรสครับผิวนะคะ เป็นสูตรที่นิดชอบทำนะคะ แล้วก็ไว้สำหรับดูแลผิวพรรณตัวเองนะคะ เวลาผิวเราหมองคล้ำนะคะ นิดรู้สึกว่าการทำสครับผิวสครับตัวของเรานะคะทำให้ผิวใสขึ้นนะคะสำหรับตัวนิดเองนะคะ ก็ทำสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อจะมาแบ่งปันทุกคนนะคะ เป็นสูตรที่นิดทำเองทำแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันใสขึ้นเนียนขึ้นนะคะ ทุกคนแต่ไม่ได้เน้นว่ามันจะขาวใสภายในชั่วข้ามคืนนะคะ ก็คือการสครับของนิดนะคะ ก็คืออาจจะทำสัปดาห์ละครั้งหรือว่าสองสัปดาห์ครั้ง หรือว่าถ้าใครขยันทำนะคะ ก็ผิวจะใสขึ้นนะคะ เป็นสูตรที่ เขาเรียกว่าสครับเพื่อผิวกระจ่างใสนะคะ ไปดูกันค่ะว่าสูตรสครับของนิดใช้อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นิดใช้เกลือสปาสูตรน้ำนมสีชมพูนี่นะคะ นิดซื้อจากวัตสันค่ะทุกคน แล้วก็ผงขมิ้น หลังจากนั้นก็คือน้ำผึ้งนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่สามอย่างนี้นะคะ เรามาเริ่มใส่ส่วนผสมกันเลยนะคะ สำหรับนิดนะคะ ส่วนผสมก็คือเกลือสปาสามช้อนโต๊ะด้วยกันนะคะ อันนี้เพิ่มลดได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ ส่วนผงขมิ้นของนิดก็คือหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน เพราะว่าไม่ต้องการเน้นให้มันเหลืองมากนะคะทุกคน อันนี้แล้วแต่ใครชอบนะคะว่าจะให้ผิวออกมาแบบไหนนะคะ ส่วนน้ำผึ้งนะคะ นี่ก็ใส่ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนชานะคะ ลักษณะการสังเกตว่าเราจะใส่ส่วนผสมแค่ไหนก็คือเราต้องลองคนส่วนผสมดูนะคะว่ามันเข้มข้นเป็นเนื้อครีมพร้อมที่จะนำไปขัดผิวหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าเนื้อครีมยังไม่เข้ากันเราก็เพิ่มลดส่วนผสมได้นะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อครีมมันจะเข้ากันดีนะคะ พอได้เนื้อครีมที่มันเข้ากันดีแล้ว ทุกคนก็เอาไปทำการสครับผิวได้เลยค่ะ นี่นะคะก็คือขัดสครับเป็นวงกลมลักษณะนี้นะคะ และหลังจากนั้นทุกคนก็ไปล้างออก หลังจากที่ล้างออกก็ลงพวกโลชั่นพวกไวท์เทนนิ่งได้เลยนะคะ
เป็นไงคะ สูตรสครับของนิด นิดสครับแล้วผิวก็จะเนียนใสแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ ที่นิดชอบเพราะว่าหลังสครับแล้วนะคะ มันจะทำให้ผิวนุ่มลื่นและก็ใสขึ้นจริงๆนะคะ แต่ว่าข้อควรแนะนำนะคะ หลังจากที่สครับแล้วนะคะ บางคนนะคะ ไม่ลงครีมบำรุงนะคะ ถ้าอยากให้ผิวใสขึ้นเห็นผลเร็วขึ้นนะคะ แนะนำให้ทาครีมบำรุงที่เป็นพวกไวท์เทนนิ่งตามหลังหลังจากที่เราสครับผิวนะคะ สูตรนี้นะคะดีมากๆนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อมาดูแลผิวเรานะคะ ให้ขาวใสทั้งตัวได้เลยนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นิดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจนิดกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นิดไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ